สวัสดีค่ะ นี่มาเฮ็ดบุญวันมาฆะเด้อค่ะเด้อ ญาติโยมเพิ่น ญาติธรรมเพิ่นมาเฮ็ดบุญ ญาติธรรมเพิ่นมาเฮ็ดบุญนำกัน มื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญเนาะ ทางพระพุทธศาสนาเฮา มีแต่ญาติธรรมมาทำบุญนำกัน สาธุนำกันเด้อค่ะเด้อ แม่ใหญ่ดี มาทำบุญนำกัน ญาติธรรมเพิ่นมาเบิ่ง ขออนุญาตถ่ายนำเพิ่นละล่ะ ญาติธรรมเพิ่นมาทำบุญนำกันมื้อนี้ ญาติธรรม สาธุนำกันเด้อจ้าเด้อ ญาติธรรมเพิ่นมาทำบุญนำกัน มื้อนี้ก็ได้ ของถวายพระ
ข้าวที่ออกไปกินได้เลย แล้วก็ถ้วยไหนหมด จานไหนหมดก็ค่อยเอาล้าง เอาบุญด้วยกัน
สาธุนำกันเนาะ สาธุ สาธุ